ลูกคนอื่นก็เหมือนกัน จังน้องอุ๋งอิ๋งก็คือกันแม่ก็บ่แพงมาเอานำแม่แม่ไม่สิสอนให้
ทุกคนเนาะในวง
ทุกคนในวง บ่ว่าสิเป็น ลูกๆแม่บ่หวง
ครับ
FC อะนะโอ้ยสอนแต่ผู้เดียวบ่ ไม่ค่ะ แม่มาบอกแน่หมองนี้ทำนองมันเป็นยังไงมันเฮาเอาความรู้ตรงนั้นล่ะมาต่อยอดให้ลูกๆเพื่อที่ลูกจะสาน
มีครูหลายคนแล้ว
สานเจตนารมณ์ต่อไปให้
วงเขาเนาะ
หรือใดก็มี
แม่น
วงสอบลำเพลินไปอีกในความหมายถึงว่า
สืบทอดเด้
ลำเพลินมันต้องได้ต้องเป็น แล้วก็ลำให้สุด
ออกสินให้งามๆแม่ติ๋มออกสินงามแฮง
เป็นส้มตำเผ็ด
ฟ้อนให้สุดคำลำให้อิหยังก็
ลองให้สุดคำล่ำให้สุดแขน
ร้องให้สุดคำลำให้สุดเสียงลำให้สุดแขน
เอกก็ว่าให้ลูกฟัง
นี่แขนนี่ยังงอไว้
อ๋อ
นี่แขนนี่ยังงอไว้นี่
10 10 10เนาะครู
ฟ้อนมันสิมีหลายอย่างนี่มันสิมีทำนองของมัน ทำนองลำเพลินนี่ พุ่น ฟ้อนหาฟ้อนหาฟ้อน พุ่น พุ่น บ่แม่นว่า ขาอยู่กับหมองมันบ่ได้เด้ลูก ผู้ลางคนยามไว้กับหมองอยู่กับหมองบ่แม่นลำเพลินมันหา
จังหวะลำเพลินให้แม่เบิ่งแหน่
เติร์ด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 โอ้ยจะแม่นอยากสอนให้ลูกหลาย จะแม่นบ่แพง หนูอยากเปลี่ยนบ่ลูก อยากเปลี่ยน อยากเป็น ไปสาวน้อยวงสองเนาะพี่น้อง หนูสิได้ความรู้กับแม่หลาย แล้วก็แม่ สัญญาเลยว่าหนูต้องเปลี่ยน สัญญากับพี่กับน้องว่าสิสอนให้น้องฮักแพงเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนต้องเก่ง
ฟังความแม่ติ๋มนะลูกนะแม่เด้อ
แล้วยังไปหาแม่โหลดสุด
วันนี้
แม่อยู่เต้น
เราต้องทำ
ไปหาเลย
บริหารเวลาไปหาแม่ก่อน
มีเวลาไปหา
ลงมาจัดของตัวเองให้เสร็จแล้วก็ไปหาแม่แม่จะไปหาแม่เลย
แต่ว่าต้องทำธุระเจ้าของให้มันเสร็จ
มื้อละ 20 นาทีมื้อละ20 นาที30 นาที
กลับไปก็ได้
จ้ะโอเคเนาะแม่ฝาก เลย
อ่ะฝาก
ฝากแป้งฝาก
พ่อแม่แม่น้ำแน่ลูกหลาน
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ในเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้หนูในเด้อจ้า
แล้วก็ขอบคุณแม่
ต่อไปก็สิไป
ขอบคุณแม่ครูติ๋มเขานะ
ค่ะขอบคุณแม่ติ๋มน้ำค่ะ
จ้าลูก
มาสอนวิชาความรู้มือต่อไปก็สิ
ก้มหัวลงต่ำๆลูกก้มหัวลงต่ำ
ให้แม่ อันฝึกลำก่อนลำเพลินให้จ้า หนูก็หา
โอเค ลูกโอ้สู้ๆสู้ๆอีหลาสู้ๆ
มื้อนี้บุญดีบุญใหญ่ครับเด้อมื้อนี้เด้อถือว่าเป็นบุญใหญ่ถึงเลข3ตัวแล้วมื้อนี้
ฝากช่องแม่ติ๋มนั่นแน่นอนช่องติ๋มกุสุมาเริ่มเพื่อน Official เริ่มจะมาดังมาปังเลยพี่น้อง
จ้าสิกดไลค์กดแชร์เลยมื้อนี้รับรองว่าบอดแชร์แน่นอนแม่
มาหัดให้ลูก
คลิปนี้แชร์แน่นอนเพราะทุกคนฮักน้องฮักแพงทุกคน ออนซ่อนแม่ติ๋มมาสอนลูกสอนเต้าแชร์แน่นอนเพราะหนูเชื่อว่ามีประโยชน์ค่ะช่วยกันแชร์ไปด้วยค่ะช่วยกันกดไลค์ให้แม่ติ๋มเฮานำ
ขอบคุณค่ะ
นี่ล่ะเดี๋ยวแม่นมสิแชร์ก่อนอันดับแรกที่แชร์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 ไปเลยนี่แชร์ไว้ถ้าเบิ่งหลายๆแล้วมื้ออื่นก็สิพาน้องพักแพงไปหาแม่ติ๋มอีกอย่างน้อยในวันละ20-30 นาทียังดีเนาะแม่เนาะ
ได้ลูก
มื้อนี้ถือโอกาสดีโอเคนะลูกเนาะตกลงกับแม่แล้วเนาะ
เปิดดีได้มื้อนี้เปิดดีมาก
เปิดดีเงียบเปิดทุกอย่างเลยทุกคน
แม่ครูยังมาหาเลยเปิดดีมากเลย
แล้วก็ดนตรีก็บ่ดังอีหยังก็โอเคเต้นก็ขยายไงแล้วสัญญากับแม่แล้วก็แม่ติ๋มเราต้องเอาเวลา40 นาทีต่อวันมาจัดของมาเรียงของแล้วก็ไปหาแม่
เวลา มันบ่ถ่าคน
ซุมื้อสบายแม่ไปมาหาแล้ว
มันไม่รอคน
เวลาไม่เคยรอใครมีค่ามาก
อยากได้ความรู้
อัศจรรย์
มีแต่คู่
อัศจรรย์เลยนี่ ถือว่าแม่เพิ่นเห็นของในตัวหนูเห็นแววในตัวหนู
ที่สุด
แม่ปีก็ที่สุดเมื่อคืนแม่ปีฝากกระตามาให้น้องแต่ว่าแม่ว่าแม่บ่นั่นดอกให้แม่ปีไปฝากเองแม่ปีซื้อกระตาไปให้น้องกระตาใส่ตังค์แต่ว่าแม่ว่าให้แม่ปีเอามาให้เองแม่แล้วว่าให้แม่ปีมาเอาเองแม่แล้วว่าเดี๋ยวโอกาสมาเดี๋ยวมาไปอีกแม่ปีก็ไหวแล้วแม่ติ๋มก็ไหวแล้วครบแล้วเหลือแต่พี่ สายใยที่เพิ่นไปพ้อกันยังไม่เจอกันใช่เดี๋ยวสายใยกับ
มีแต่คนเป็นตาฮักหมดมีแต่คน
เนาะ สายใยปันปันเอาอย่างนี้นี่เพราะว่ายุ่งๆอยู่
เรียนแบบเรียนงานแบบนี้โดยตรงเลยแม่
เพราะหนูต้องสืบทอดหนูต้องอยู่ได้อีกนานหนูตั้งใจแล้วนี่แม่กันกับเสียสละงานอยู่บ้านได้แม่แม่ก็เสียสละทุกอย่าง
มีแต่หอบกำลังใจมาให้ลูกเด้อุ้มเอาลูกหอบ
ผู้เสียสละใช่ งานแม่กั้นอยู่บ้านก็เยอะเธอก็รู้แล้วแม่กั้นไม่ได้อยู่แบบนี้ด้วยเรามาอยู่ถามว่าลำบากก็ลำบากแต่ถ้าเราใจไม่รักเราจะไม่มาเลยเนาะแม่ติ๋มเนาะ
บ่แล้ว
ผู้คำว่าแม่นี่เนาะแม่เนาะแม่แม่ได้นี่ถึงบ่ได้คลอดมากับตัดใส่ให้ไปที่มือเลี้ยงมาคือกัน สละงานอยู่บ้านที่นอนแม่งามๆอยู่เฮียนเฮียนหลังละเป็นล้านอยู่บ้านแม่กลับมานอนน้ำหนู
สร้างเฮือนไว้ก็ยังบ่ได้อยู่เลย
จังเป็นธุระอีหยังจะเป็นลูกผู้ใดแต่ว่าหักแพง
นี่แล้วมาด้วยใจนี่แล้ว
แม่นี่
เห็นลูกมัก
นี่คือความรู้สึกของความเป็นแม่นี่
แม่นอีหลี
สิแม่อีหลีบ่แม่แม่หนึ่งแม่สองก็สร้างคำว่าแม่กับคู่นี่มันจนใช้จนถึงวันตายนี่บ่มีผู้ใดมาหาง่ายๆ
บ่ต้องอายแม่แม่บ่มีหยัง
ขี้อายครับแม่
ไม่ต้องขี้อายต้องกล้าแสดงออก
อยากได้วิชา
เป็นนักแสดงต้องแสดงออก สร้างให้น้ำตาไหลตอนนั้นได้เลยแม่ได้ท่าอย่ามองบ่บ่
แม่
สิมาท่าเฮ็ดหยัง
แม่ติ๋มนี่แม่ฟังมาแต่น้อย
เป็นจิตวิญญาณเฮาเด้เฮามักคันโซก็ต้องน้ำตาไหลเลย
อันนี้แม่น้องกันขออนุญาตถือกล้องแม่ติ๋มนะคะจะได้ยินแต่เสียงโอเคอีก3 นาที
ได้ลูกได้ยินดีต้อนรับ
ให้จื้อไว้อย่าสิเอาเวลา
ยินดีต้อนรับ
ว้าวเก็บทำตัวมีระเบียบล็อกเวลาตัวเองให้มากวันนี้เป็นวันแค่เราเริ่มต้นแค่วันที่4ที่5มันยังจูนไม่ได้แม่แค่ก็เลยปล่อย
มันมีบ่หลายบ่ต้อง
เวลาบ่หลาย
เฮ็ดใจให้สบาย
แต่ก็ไม่ใช่กดดันนะแม่เนาะเอาสบาย
บ่บ่ได้กดดันหยังเลย
เอาเท่าที่เราทำได้แม่มีเวลาเท่านี้ลูกมีเวลาเท่านี้
แม่ว่าเปิดให้ลูก
ไปกินข้าวนำกันก็ได้ใช่ไปกินข้าวนำกันแล้วมื้อนี้
เป็นดีหลาย ได้
อันเวทีห้องก็เงียบเป็นสงบเงียบเป็นอากาศบ่ฮ้อนบ่หนาวพอดีพอดีโอเคอันนี้3 นาทีแม่บอกไปเรื่อยๆจะได้อยู่3ตอนว่าหนูอัด8 นาที8 นาที3เทื่อโอเคแล้วหนูจะถ่ายภาพปกให้
ได้
หนูก็ถ่ายภาพปกได้อยู่
และเดี๋ยวนี้ได้เวลาสมควรแล้วทางลำ
นั่นบ่แม่ก็ได้ฟังเป็นนะแม่หังมักแม่ติ๋มตั้งแต่ใดแต่ใด
อันนี้ลำซอยเด้
อีหล่าอยากรู้อยากเห็นหยังถาม
ทางเสียงเพลงสิได้เจ้าแม่อยากได้ก่อนล่ำไหลจนไปบูชาก่อนล่ำน้ำพ่อแหลม
สมัยนี้มื้อนี้พ่อแหลมก็ให้มาก่อนเป็นเพลงเนาะ
นี่
นี่พ่อแหลมก็ให้มาอีกหนึ่งมีแต่คนมา
บูชาก่อนล่ำน้ำพ่อแหลมอยากได้หลายอยากได้ก่อนล่ำล่าก็ไปบูชาน้ำเหล้า
ฮัก
หนูบูชานำแม่ได้บ่คะ
แม่นี่ ได
เอ้
ลูกได้
อเนี่ยจั่งว่ากัน
หนูอยากได้
ได้
ไปหา
ก่อนลำเปิดตัว
ล่ำเปิดตัว
แต่ว่าลำก่อน
เดี๋ยวต้องใช้เวลาก่อนเราเอาตัวนี้ก่อนเนาะแม่เนาะใช้เวลา
เฮาต้องไปที่ละขั้นตอนบ่ลูกมี
ใช่ โอเคมีอยู่แล้วมันเป็นกลอนเฉพาะหนูที่เก็บไว้อะไรเงี้ย โอเคอีก6 นาทีแล้วค่ะแม่ไม่ได้ทิป อีหล่าอยากรู้เรื่องหยังอีกถามแม่ติ๋มเลย
หนูอยากได้อะไรอีก
คุณครูมาให้ คุณครูมาให้เราสอนเราต้องสอนคุณครูเด้มื้อนี้
ลำลองลำเพลินแล้วก็ลำกลอน
เว้าดังๆค่ะลูก
ลำลองลำเพื่อนลำก่อน ลำก่อนนี่แม่ว่า
แต่หนูลำบ่เป็น
ลำก่อนลำก่อนบ่จำเป็นดอกไปศึกษานำ
ส่วนลำเพลิน
YouTube เอาก็ได้เพราะว่า
ใช่
เอาที่เราที่ต้องได้ใช้หน้าเวที
ต้องได้ใช้หน้าที่เรา
บ่ต้องไปเอาจาน
พอเราอยู่ตัวในระดับหนึ่งเราก็จั่งเรียนเพิ่นอีก
แม่น หนึ่งลำซอยลำเพื่อนต้องลำเปลี่ยนอย่างน้อยสองก่อน ลำซอยลำเพื่อนคือจังพออาทิตย์ลำ
อืม
และเดี๋ยวนี้ได้เวลาสมควรแล้วทางลำสิได้ แลง ทางเสียงเพลงสิได้เจ้าท่านใจเจ้าท่านผู้ชมศิลป์ด้วยได้ลูกศิลป์ด้วย
ศิลป์แม่ติ๋มออกศิลป์สวยสวยหนูพยายามถ่ายให้เห็นมือ
แม่นเอาศิลป์พร้อม ศิลป์แสดงพร้อม
โอเค7 นาที อีหล่าอยากรู้หยังอีก
แล้วก็
อืม
ลำล่า
ลำลาแม่เป็นคนลำลาเลยเด้
ลำ ล่า
มื้อนี้ล่ะอีหล่าสิได้เห็นเพราะมื้อนี้สิอยู่สอดแจ้งนำ
ลำ ลำล่าลำล่านี่ก็ต้องมีเพราะหยังเพราะว่าเฮา
แล้วก็อวยพรเจ้าภาพ
แม่น
ให้พรเจ้าภาพเด้เนาะแม่ติ๋มลำม่วน
ถ้าลำสอดแจ้งนี่ มันก็ต้องลำล่า ลำล่าก็ต้องมี
แม่เห็นแม่ติ๋มลำลาดู๋แล้วเพราะแม่เบิ่งสอดแจ้งตลอดถ้าเป็นสาวน้อยนี่
โอ้ย
นี่
โอ้ยละว่าป้าเอ๋ยป้าห้องหา เสียงยาวๆป้าห้อง พี่น้องฟังหมอลำมวนพ่ออยากเมื่อหอดบ้านงานนี้เพิ่นมวนแฮงอันนี้ลำล่า
มื้อนี้ล่ะสิได้ยินมื้อนี้สิอยู่สอดแจ้ง
แล้วถ้าสมมุติว่ามื้อใด เจ้าภาพเพิ่นมีญาติ
ผู้ล่วงลับ
ล้มเสียหายตายเสียจากผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วเพิ่นอยากให้ลำสวดส่งดวงวิญญาณ
อย่างนี้ก็คือลำซิ่งเรานั่นล่ะ
หนูก็ต้องลำเป็น
สิเป็นคือคล้ายๆลำซิ่ง
สวดส่งดวงวิญญาณก็ต้องมี แม่บ่ได้ว่าถามว่าแม่เก่งบ่แม่บ่ได้เก่งแต่สิ่งใดที่แม่บ่รู้แม่ก็ศึกษานำ YouTube นำแหน่
สิ่งใดที่ลูกก็ถ่ายทอดให้ลูกจั่งสิเห็นนี่ล่ะ
แม่น แม่นก็ได้มาถ่ายทอดให้ลูกบ่แม่นว่า
หนูก็สิได้รู้ได้เห็นก็ถ่ายทอดต่อให้น้อง
ที่แรกถามมาลำเปลี่ยนบ่ก็เต้น แดนเซอร์ทวนๆนี่แหล้วมันสิลำเปลี่ยน
ก็ สิคือกัน
หางเครื่องเนาะสมัยเก่าเนาะ
มันก็ต้องเริ่มจากเต้นก่อนเนาะแม่ไปเต้นจนอิดจนออดเขาเจ้า
โอ้ย มันบ่ได้ก้าวกระโดดคือหนูเด้ลูก
ไปเต้นจนอิดเขาเจ้าจนให้รำเดะลูกไปเต้นจนเป็นเต้นจนแนวอื่น
เพื่อสิจับไม้ได้ ซ้ำใด
นักร้องบ่ป่วยมันสิได้จับนักร้องป่วยพุ่นเด้จังได้จับ
ลูกหล่ะ
นักร้องเป็นลมพุ่นเด้เฮาจังได้ไปเต้นไปร้องแทน
ส่วน
ก็คือเฮานั่นล่ะ
แม่ติ๋มกุสุมาได้มันรวมลุกคานไปเด้ลูกเอ๋ย
คือเฮานั่นล่ะ ครับ
หนูนี่ก็ยังแบบ
เชิญครับ เชิญครับ แม่ติ๋มจะได้
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่ติ๋มมายามอีหล่าฮักแพงครับอ่ะแม่ฝากสุดท้าย
อ่ะฝากช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official มื้อนี้เอาความรู้มาสานต่อให้ลูกๆเพื่อจะไปต่อยอดให้พ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ถาเบิ่งเนาะ
แม่นค่ะผู้เพิ่นจะได้สืบนอต่อแนวในลำเพลินเฮา
แล้วก็ฝาก
เป็นต้นกล้า
อีหล่าฮักแพง
อีหล่าก็ขอบคุณคุณแม่นะลูกเด้ออ่ะนั่งลงมาดิแม่จะถ่ายภาพนิ่งให้ถ่ายเป็นผมนะแม่เนาะหนูจะถ่ายไหว้ไหว้ลงตามๆนี่หนูก็สิพาให้ไปหาลูกหนูสิพาลูกไปหา
โอ้ยอีหล่าเอ้ยให้เจริญรุ่งเรืองโยโย่ยิงยิงให้เจริญรุ่งเรืองให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สิ่งใดที่มันบ่โอเคก็ให้มันไหลผ่านไปให้คิดเอาแต่สิ่งดีๆให้เจริญรุ่งเรืองให้ร่ำรวยร่ำรวย อยากคิดอยากได้หยังก็ให้ได้เด้อลูกหล่าจุดประสงค์มาหยังก็ให้ได้สิ่งนั้นล่ะขอให้ฝันหนูเป็นจริงทุกอย่างแม่สิค่อย support ทั้งเรื่อง
แม่ขอบคุณครับ
ความรู้เนาะความรู้อันใดที่แม่ฮู้แม่ก็สิสอนหนูให้หนูเป็นเจริญเจริญนี่ล่ะแม่
ครับโอเคครับ
ฮัก